สวัสดีจ้า ยายลีเยอรมันจ้ะ ยายลีจะมากินข้าวกับส้มเนาะจ้ะ ส้มที่ยายลีคั้น กินไปแน่แล้วล่ะจ้ะ จะมีผักเครื่องเคียงเนาะ ก็มีไส้กรอกอีสานจ้ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นยายลีเฮ็ดเอาเนาะ น้ำแอปเปิ้ลนี่ยายลีก็ต้มเองเนาะจ้ะ แล้วยายลีมาผสมน้ำเคิ่งของเคิ่งเนาะ ก็จะมันจะหวานโพด ข้าวเหนียวเต็มกล่องจ้ะ จักคำก่อนเนาะน่ะ ไส้กรอก คันยายลีได้กินส้มแล้วก็ โอ้ย ไส้กรอกนี่ก็ท้ายแถวจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะจ้ะ อยากกินส้มเนื้อจั่งซี้นะ แต่กี้ยายลีก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเนาะ บัดนี้เฮ็ดเป็นแล้วจ้ะ ยายลี ใบตองยายลีก็ปลูกเองเนาะ ลูกชายแมวฮ้อง กินข้าวแลงจ้ะ 5 โมง 22 เนาะ แต่ว่ามืดแล้วจ้ะ ข้างนอก หนาวหนาวจ้ะข้างนอก ส้มสองห่อ แซ่บจ้ะ แซ่บ พอดีแซ่บเลย พอดีจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ น้ำแอปเปิ้ลยายรีต้มเอง แซ่บ ผสมน้ำเคิ่งของเคิ่งเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามยายรีเยอรมันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า ยายรีขอตัวเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า